เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีมันเหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุ
อืม
ไม่ใช่เหนื่อยจากงานนะ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมันทำงานอยู่ในหัวเราตลอดเวลา
อ๋อ
เป็นความเครียดจางๆ ที่แบบปิดสวิตช์ไม่ได้อะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคำสอนโบราณเรื่องหนึ่งที่บอกว่าอาการนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับ เพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ย จิตใจของเรากำลังลุกเป็นไฟอยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ เรากำลังจะพูดถึงอาทิตตปริยายสูตร หรือที่ฝรั่งเรียกกันเท่ๆว่า The Fire Sermon
The Fire Sermon
และที่น่าทึ่งมากๆก็คือว่า นี่เป็นธรรมเทศนาแค่ครั้งเดียวนะคะ ที่ทำให้ผู้ฟังที่เป็นนักบวชตั้ง 1,000 รูป บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์พร้อมกันทั้งหมดเลย
โห1,000 รูปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ เป็นสถิติที่น่าจะยังไม่มีใครทำลายได้
ฟังดูเหมือนเป็น TED Talk เวอร์ชันที่แบบพลิกชีวิตกันยกแผงเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
งั้นภารกิจของเราวันนี้ชัดเจนมาก ก็คือต้องไปดูกันว่าใครคือมือวางเพลิงที่จุดไฟในใจเรา แล้วเราจะหาถังดับเพลิงเจอได้จากที่ไหน เพื่อที่จะเจอความสงบเย็นที่ว่านั่น แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับบริบทของพระสูตรนี้ก็น่าสนใจมากเลย
มาก ๆ ค่ะ พระพุทธเจ้าไม่ได้แสดงธรรมนี้ในศาลาใหญ่โตสวยงาม แต่ทรงเลือกสถานที่กับผู้ฟังได้ต้องบอกว่าเฉียบแหลมมาก
เป็นความอัจฉริยะด้านการสื่อสารอย่างแท้จริงเลยค่ะ
คือผู้ฟังในวันนั้นคือชฎิล 1,000 รูป
ชฎิล
ใช่ค่ะ เพิ่งมาบวชใหม่ ๆ เลย แต่ว่าพื้นเพเดิมของพวกท่านนะคะเป็นพราหมณ์ที่บูชาไฟมาทั้งชีวิต
อ๋อ คือไฟเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำหรับเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไฟคือทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วพระองค์ก็ทรงเลือกแสดงธรรมนี้ที่ตำบลกิยาศีสะใกล้ๆแม่น้ำที่พวกเขาเคยใช้ทำพิธีบูชาไฟนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวสิครับ นี่มันเหมือนกับไปสอนนักลงทุนเรื่องความว่างเปล่าของเงิน ที่หน้าตลาดหลักทรัพย์เลยนะ
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ
คือใช้สัญลักษณ์ที่เขาศรัทธาที่สุดมาเป็นเครื่องมือสอนสิ่งที่ตรงกันข้ามเลย
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นการพลิกมุมมองแบบ 180 องศาเลย จากการบูชาไฟภายนอกที่เรามองเห็นเนี่ย มาสู่การทำความเข้าใจไฟภายใน ที่กำลังเผาใจเราอยู่เงียบๆ
อืม
เป็นการเปลี่ยนสิ่งที่เคยเคารพบูชาให้กลายเป็นสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ดับมันให้ได้ เป็นวิธีที่แยบคายมากจริง ๆ
โอเคครับ เข้าใจเรื่องความฉลาดในการเลือกบริบทแล้ว ทีนี้มาถึงเนื้อหาหลักเลย ประโยคเปิดของพระสูตรที่ว่า สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน หรือสัพพังภิกขเวอาทิตตัง คำว่าสิ่งทั้งปวงนี้มันกว้างมากเลยนะครับ มันหมายถึงอะไรกันแน่
พระองค์ทรงอธิบายไว้เคลียร์มากค่ะ คือไล่ให้เห็นเลยว่าทุกๆทางที่เรารับรู้โลกภายนอกเนี่ย มันโดนหมดเลย โดยเริ่มจากประตูรับรู้ทั้ง 6 หรือที่เราเรียกว่าอายตนะ
ประตูแรกตาใช่ไหมครับ พระองค์บอกว่าตาเป็นของร้อน รูปที่เราเห็นก็ร้อน การรับรู้ทางตาก็ร้อน สัมผัสทางตาก็ร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมเริ่มตามไม่ทันแล้ว ทุกอย่างที่เกี่ยวกับตาทำไมมันร้อนไปหมดเลยล่ะครับ
<laughs> ใจเย็นๆค่ะ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะคะ มันเหมือนการแจ้งเตือนบนมือถือ รูปที่เราเห็นก็เหมือนตัวแจ้งเตือนที่มันเด้งขึ้นมา
ครับ
การรับรู้ทางตาก็คือตอนที่เราเหลือบไปเห็นมัน และความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะชอบ ไม่ชอบหรือเฉย
อ๋อ ทั้งกระบวนการนี้แหละค่ะ ที่พระองค์ตรัสว่ามันร้อน
ๆอ๋อ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมเข้าใจได้นะ ถ้าเห็นอะไรที่ไม่ชอบแล้วมันจะร้อน คือมันหงุดหงิด
ครับ
แต่การเห็นสิ่งที่สวยงาม หรือการได้กินกาแฟอร่อยๆตอนเช้าที่มันรู้สึกดี มันจะร้อนได้ยังไง อันนี้ดูจะขัดกับความรู้สึกนิดหน่อย
นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และเป็นหัวใจสำคัญเลย ความร้อนในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงความทุกข์อย่างเดียว แต่มันหมายถึงสภาวะที่มันไม่นิ่ง หรือไม่เสถียร
ไม่นิ่ง
ใช่ค่ะ ความสุขจากการเห็นของสวยๆ มันก็ไม่เที่ยงใช่ไหมคะ มันแวบมาแล้วมันก็หายไป
จริงด้วยครับ
แล้วจิตเราก็ดิ้นรนอยากจะให้มันอยู่ต่อ อยากจะเจอมันอีก สภาวะที่ต้องคอยวิ่งไล่ตามความสุขนี้แหละค่ะ คือความร้อนรุ่มอย่างหนึ่ง มันไม่เคยสงบอย่างแท้จริงเลย เข้าใจแล้ว มันคือความร้อนที่เกิดจากการดิ้นรนของจิตใจเรานี่เอง ไม่ใช่แค่ความรู้สึกสุขหรือทุกข์เพียวๆ
ถูกต้องค่ะ
และหลักการนี้ก็ใช้ได้กับประตูอื่นๆ ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายกับสัมผัส และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือใจของเรา กับความคิดและอารมณ์ต่างๆ ที่มันปรุงแต่งขึ้นมา
อืม
ทุกอย่างทำงานในลักษณะเดียวกันนี้หมดเลยค่ะ เป็นการชี้ให้เห็นว่าทุกขณะจิตของเรา มันมีประกายไฟเกิดขึ้นตลอดเวลา
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเหนื่อยแทนเลยนะ แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ ก็เหมือนเรากำลังเดินลุยไฟอยู่ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวเลย
ซึ่งนี่แหละค่ะที่นำไปสู่คำถามต่อไป ถ้าการรับรู้ของเรามันเป็นเหมือนกองฟืนที่พร้อมจะติดไฟตลอดเวลา แล้วอะไรคือไม้ขีดหรือเชื้อเพลิงที่ทำให้มันลุกพรึบขึ้นมา
นั่นสิครับ อะไรคือตัวการ
พระพุทธเจ้าทรงชี้เป้าไปที่ผู้ร้าย3ตัวหลักเลยค่ะ ที่เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย พระองค์ตรัสว่ามันร้อนเพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ และไฟคือโมหะ
ราคะ โทสะ โมหะ โอ้โห คุ้นหูมากครับ แต่ช่วยขยายความในบริบทของไฟหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ไฟคือราคะ ก็คือไฟแห่งความอยาก ความปรารถนา
ครับ
เวลาเราไถ IG แล้วเห็นคนไปเที่ยวที่สวยๆ แล้วเกิดความรู้สึกอยากไปบ้างจัง ชีวิตเขาดีจัง
อ๋อ ทุกวันเลยครับแบบนั้น
<laughs> ไอ้ความรู้สึกวูบวาบอยากได้อยากมีนั่นแหละค่ะ คือไฟราคะกำลังเผาใจเราอยู่
เห็นภาพเลย แล้วไฟตัวที่สองล่ะครับ
ไฟคือโทสะ อันนี้จะชัดหน่อย คือไฟแห่งความโกรธ ความเกลียด ความขัดเคือง เมื่อเช้านี้นั่งรถมาที่นี่ ก็เจอคนขับปาดหน้า
ครับ
รู้สึกได้เลยว่ามีความร้อนพุ่งขึ้นมาที่อก มือเกร็งกำพวงมาลัยแน่นขึ้น นั่นคืออาการของคนที่โดนไฟโทสะเผาแบบเรียลไทม์เลย มันเป็นปฏิกิริยาทางกายที่ชัดเจนมาก
ส่วนตัวสุดท้าย ไฟคือโมหะ ความหลง อันนี้จะดูจับต้องยากหน่อยนะครับ
ไฟคือโมหะ คือไฟแห่งความสับสน ความไม่รู้จริงค่ะ เหมือนเวลาเราเข้าไปอ่านข่าวอะไรสักอย่าง แล้วก็ไหลไปอ่านคอมเมนต์ต่อด้วยทฤษฎีสมคบคิดต่าง
<laughs> ครับ
ๆ สภาวะที่จิตใจขุ่นมัว ฟุ้งซ่าน หาความชัดเจนไม่ได้ นั่นแหละค่ะ คือไฟโมหะ มันเผาเราด้วยความสับสนและความกังวล
ชัดเจนมากกลายเป็นว่าทุกครั้งที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจเราไปเจอกับอะไรก็ตามมันเหมือนมีประกายไฟเกิดขึ้น แล้วเจ้าสามตัวนี้ราคะโทสะโมหะ ก็เหมือนเป็นน้ำมันเบนซินที่พร้อมจะราดเข้าไปให้ไฟมันลุกโชนขึ้นมาทันที
อุปมาได้ดีมากค่ะ และที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ นอกจากไฟสามกองนี้ที่เราจุดขึ้นเองแล้วเนี่ย เรายังต้องเจอกับไฟสุมขอน
ไฟสุมขอน
ค่ะ เป็นเหมือน background radiation ของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย
ยังมีอีกเหรอครับ
มีค่ะ ไฟคือความเกิด ความแก่ และความตาย รวมถึงไฟยิบย่อยระหว่างทางอย่างความโศกเศร้า ความเจ็บป่วย ความผิดหวัง
โอ้โห
สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนความร้อนพื้นฐานของระบบชีวิตที่เราทุกคนต้องเผชิญค่ะ มันทำให้เราถูกเผาอยู่ตลอดเวลาทั้งจากภายในและภายนอกอีให้เห็นจุดที่อันตรายที่สุด
จุดไหนครับ
จุดเชื่อมต่อระหว่างความรู้สึกเวทนา กับความอยากตัณหาค่ะ
อ๋อ
ตอนที่ตาเราเห็นรูปสวยๆ มันจะเกิดความรู้สึกดีๆ ขึ้นมาก่อน ซึ่งตรงนี้มันยังเป็นกลางๆ เป็นแค่ข้อมูล
ครับ
แต่เสี้ยววินาทีถัดมาเนี่ยแหละค่ะ ที่ไฟราคะจะทำงาน แล้วเปลี่ยนความรู้สึกดีๆ นั้น ให้กลายเป็นความอยากที่จะยึดมันไว้ อยากได้มันอีก
อ๋อ เหมือนกับว่าความรู้สึกมันเป็นแค่ประกายไฟ แต่ความอยากของเราคือการเติมเชื้อเพลิงเข้าไป
ใช่ค่ะ
เราคือคนที่ทำให้เรื่องมันลุกลามบานปลายเองเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เราคือคนที่ทำให้ไฟกองเล็ก ๆ เป็นไฟป่าเสียเอง ถ้าเรามีสติเท่าทันและมองเห็นว่า แม้แต่ตัวความรู้สึกเอง มันก็เป็นของร้อนในตัวมันเองอยู่แล้ว คือมันไม่เที่ยง มาแล้วก็ไป
ครับ
เราก็จะสามารถหยุดวงจรได้ตรงนั้น ไม่ปล่อยให้ไฟมันลุกลามไปจนกลายเป็นความอยาก ความยึดมั่น และกองทุกข์ที่ตามมาอีกมหาศาล นี่คือการตัดไฟแต่ต้นลมของจริงเลย
เดี๋ยวนะครับ การมองเห็นว่าทุกอย่างร้อน มันเหมือนการใช้เครื่องตรวจจับควันของจิตใจเลยสิครับ
อืม
พอเรารู้สึกร้อน ไม่ว่าจะเป็นความกระวนกระวาย ความหงุดหงิด หรือแม้แต่ความตื่นเต้นดีใจจนเกินเหตุ มันเป็นสัญญาณเตือนว่าจิตเรากำลังเริ่มจะถูกเผาแล้ว
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ ใช่เลย มันคือ diagnostic tool หรือเครื่องมือวินิจฉัยอาการของใจเราเอง การเห็นความร้อนก็คือการเห็นความจริงของชีวิต 3 อย่าง หรือไตรลักษณ์นั่นเองค่ะ
อย่างแรกอนิจจัง ความไม่เที่ยง ก็คืออารมณ์และความรู้สึกมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เหมือนความร้อนที่ไม่เคยคงที่
ใช่ค่ะ อย่างที่สองทุกขัง ความเป็นทุกข์ ก็คือสภาวะที่ต้องทนอยู่ในความร้อนรุ่มที่ถูกเผาตลอดเวลานี้แหละ
ครับ
และสุดท้าย อนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน คือเราสั่งมันไม่ได้ เราบังคับความร้อนนี้ไม่ได้ บอกให้มันจงเย็นลงเดี๋ยวนี้ มันก็ไม่ทำตาม เพราะมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเอง
สุดยอดเลย แค่การเห็นว่ามันร้อนคำเดียว กลับเป็นการเห็นความจริงของชีวิตไปพร้อมกันทั้ง 3 ข้อเลย เอาละครับ พอดิทินทั้งพันรูปได้ฟังมาถึงตรงนี้ เกิดปัญญาเห็นภาพทั้งหมดที่เราคุยกันมา และเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาครับ ผลลัพธ์ของการดับไฟคืออะไร
พระสูตรอธิบายกระบวนการทางจิตที่เกิดขึ้นเป็นลำดับไว้อย่างสวยงามมากค่ะ ขั้นแรกคือ นิพพิทา หรือความเบื่อหน่าย
ความเบื่อหน่ายในที่นี้ไม่ใช่แบบ โอ๊ยเบื่อจังแล้วอยากไปหาอะไรสนุกสนุกทำใช่ไหมครับ
หัวเราะคนละเรื่องเลยค่ะ นิพพิทาในทางธรรมคือความคลายความยึดมั่น
อ๋อ
มันเป็นความเบื่อหน่ายที่เกิดจากปัญญา เหมือนเด็กที่เคยชอบของเล่นชิ้นหนึ่งมาก แต่พอโตขึ้นก็เห็นว่ามันก็แค่พลาสติกชิ้นหนึ่ง ไม่ได้มีค่าอะไรวิเศษอีกต่อไป
ครับ
เมื่อเห็นแล้วว่าทุกสิ่งที่เคยวิ่งไล่ตามมันร้อน มันน่าเหนื่อยหน่าย ไม่มีแก่นสารอะไรให้ยึดถือ จิตใจจึงคลายความผูกพันออกจากสิ่งเหล่านั้นโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
พอจิตใจคลายความผูกพันแล้วเกิดอะไรต่อครับ
ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ 2 คือวิราคะหรือความคลายกำหนัด เมื่อไม่เห็นว่าสิ่งต่างๆ น่าปรารถนาอีกต่อไป ความอยากในรูปรสกลิ่นเสียง มันก็จางคลายลงไปเอง
เหมือนไฟที่ค่อยๆ มอดลง
ใช่ค่ะ เพราะไม่มีใครเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีกแล้ว
แล้วเมื่อไฟมอดดับสนิท
ก็จะนำไปสู่ขั้นสุดท้ายคือ วิมุตติหรือความหลุดพ้นค่ะ เมื่อสิ้นความอยากจิตก็เป็นอิสระโดยสมบูรณ์ไม่ถูกเผาด้วยไฟใด ๆ อีกต่อไป เข้าถึงสภาวะที่สงบเย็นอย่างแท้จริง
อืม
ซึ่งนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชฎิลทั้งพันรูปในวันนั้น พวกเขาเปลี่ยนจากผู้บูชาไฟ กลายเป็นผู้ดับไฟ และเข้าถึงความสงบเย็นสูงสุดได้ในทันที
ถ้าจะให้สรุปการเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ อาทิตตปริยายสูตรไม่ได้สอนให้เราเกลียดชังหรือหลีกหนีโลกเลย แต่สอนให้เราเข้าใจกลไกของมันอย่างทะลุปรุโปร่ง
ค่ะ
มันบอกว่าทุกสิ่งที่เราสัมผัสผ่าน ตา หู จมูก ลิ้นกายใจ ล้วนมีศักยภาพที่จะกลายเป็นเชื้อไฟเผาใจเราได้เสมอ
ถูกต้องค่ะ กุญแจสำคัญที่พระสูตรนี้มอบให้ไม่ใช่การวิ่งหนีไฟ แต่คือการมอบสติและปัญญาให้เราใช้เป็นเครื่องมือในการมองเห็นความร้อนที่แฝงอยู่ในทุกประสบการณ์ตามความเป็นจริง
ครับ
เพื่อที่เราจะได้ไม่เผลอเติมเชื้อเพลิงเข้าไปอีก และสามารถปล่อยให้ไฟนั้นมอดดับไปได้เอง จนเข้าถึงความสงบเย็นที่เรียกว่านิพพานได้ในที่สุด
และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดต่อนะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการกระทบกับโลกภายนอก มันเหมือนการจุดประกายไฟในใจเราอยู่เสมอ ลองสำรวจดูสิครับว่าในแต่ละวันอะไรคือเชื้อเพลิงที่เราเผลอเติมเข้าไปในกองไฟของตัวเองบ่อยที่สุด และเราจะเริ่มฝึกไม่เติมเชื้อเพลิงชนิดนั้นได้อย่างไรบ้าง
อืม
แค่การรู้ตัวว่ากำลังจะเติมเชื้อเพลิง ก็อาจเป็นก้าวแรกของการดับไฟแล้วก็ได้ครับ